บอเช่มาเนฟสกี้ครับจะยิงจุดโทษเป็นประตูชัยให้กับ ทางฝั่งชัยนาทครับบุกมาชนะสิงห์ท่าเรือสองประตูต่อหนึ่ง นี่ครับไฮไลท์จังหวะยิงประตูแรกครับ นาที ยี่สิบแปดนะครับ ลูกยิงแบบโล่งๆเลยครับของปาร์คจุนซู แล้วจากนั้นครับในช่วง ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับลูกครอสของเกียรติเจริญแล้วก็คิมกึนโชโฉบเข้ามาหม่งถึงบอลก่อนนะครับ ลูกนี้มีปัญหาประท้วงกันแล้วก็เกมหยุดไปร่วมสิบนาทีครับก่อนที่ทางฝั่งผู้ตัดสินก็จะสรุปว่าให้เป็นประตูตีเสมอกับสิงห์ท่าเรือไป จากนั้นครับนี่คืออีกหนึ่งจังหวะปัญหาก็คือจังหวะเปิดยัดเข้าในของธนากร ไปชนตัวของ ทางจักรพงษ์ใหญ่โตผู้ตัดสินเป่าให้เป็นแฮนด์บอลนะครับก่อนที่มาเนฟสกี้จะเป็นคนสังหารประตูใช้ชัยนาทบุกเฉือนชนะไปสองประตูต่อหนึ่งวันนี้หมดเวลาของการแข่งขันการถ่ายทอดสดแล้วนะครับฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกติดตามได้ทุกสัปดาห์จาก True Vision ครับช่วงนี้ผมชิตพลทรัพย์ขำพร้อมด้วยทีมงาน True Sport ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า